สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์มาโนช ขำเจริญนะครับคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการประมง ยินดีต้อนรับ นักศึกษาใหม่ทุกท่านของคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการประมงนะครับ ซึ่งตอนนี้ นักศึกษาที่เข้าปี 2566 เนี่ยนะครับ ถ้าย้อนอดีตไปแล้วตั้งแต่รุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 3 นะครับวันนี้ก็ เรา ก็จะเป็นรุ่นมีนกรรุ่นที่ 33 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการประมงของเราก็ตั้งมานานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่รุ่นสมัยแรกๆที่ผมก็อาจจะเป็นผมก็เป็นอาจารย์รุ่นแรกนะครับที่เข้ามาเป็น ทำงานที่นี่นะครับแล้วก็ได้พบปะนักศึกษามาเกือบทุกรุ่นนะครับแล้วรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ 33 นะครับซึ่งผมเองก็เพิ่งมาเป็นคณบดีนะครับแล้วก็ได้มา เห็นและก็มาดูแลรุ่นนี้ด้วยนะครับ สำหรับนักศึกษานะครับที่เข้ามานะครับ ก็ ผมคิดว่าแต่ละคนก็รู้สึกว่ามันว้าเหวอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้สึกว่าว้าเหวอะไรต่างๆแล้วนะครับบางคนก็อยากจะหาที่ปรึกษานะครับถ้านักศึกษามีปัญหานะครับก็ปรึกษากับอาจารย์ที่ปรึกษานะครับหรืออาจารย์ประจำสาขานะครับแต่ละสาขาเนี่ยเขาผมคิดว่าอาจารย์แต่ละสาขาก็น่าจะ ช่วยเหลือเราอย่างเต็มที่นะครับหรือไม่อย่างนั้นก็ ซึ่งผมก็เป็นอาจารย์รุ่นสมัยก่อนๆนะครับรุ่นแรกๆก็ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือนักศึกษารุ่นนี้ก็ อายุใกล้เคียงกับลูกผมนะซึ่งอันนี้ ก็คือ เราก็เหมือนกับว่าอยู่กันแบบพี่แบบน้องแบบลูกแบบหลานนะครับนักศึกษารุ่นนี้ก็เหมือนกับลูกรุ่นลูกผมนะครับซึ่งลูกผมก็เรียนในระดับปริญญาตรีนี้เหมือนกันนะครับก็สามารถที่จะมา แวะมาหาผมได้นะครับ ที่ห้อง คณบดีว่าอาจจะ โทรสายด่วนถึงคณบดีนะครับผมก็จะ พยายามจะ แก้ปัญหาพวกเรานะครับลูกๆทุกคนนะครับอย่างเต็มที่นะครับ ครับก็ขอให้ทุกคนนะครับเข้ามาในวันนี้แล้วก็ ตั้งใจเรียนนะครับ มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษานะครับแล้วก็ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็ จบตามเกณฑ์ที่เราได้วางไว้ก็คือ4 ปีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ